กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ และในวันนี้ผมวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของตัวเกมพอดีเป๊ะๆเลยผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตปืนใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นนี้กับปืน M13 ระดับ mythic เข้ามาเรียบร้อยแล้วผมเอาล่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูดีกว่าว่า skin ของเจ้าปืนใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยมันจะสวยงามมากขนาดไหนและในเรื่องของการใช้งานของมันของ skin อันนี้เนี่ยมันจะดีมากขนาดไหนเพราะตัวปืนเนี่ยอย่าลืมว่า skin ระดับ mythic เนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนั่นเองนะก็ไปดูกันเลย และแน่นอนว่าใน Lucky Draw นี้ผมของรางวัลใหญ่สุดของเราเนี่ยก็คือ M13 Mythic นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าตัวปืนนี่ออกแบบมาได้ล้ำสมัยและก็สวยงามดูเรียบหรูสุดๆไปเลยแถมยังมีเอฟเฟกต์ที่บอกเลยว่าโคตรอลังการฝุดๆมากๆเลยนั่นเองนะ ถัดมาในส่วนของรางวัลอื่นๆที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยผมแน่นอนว่าตัวละครประจำซีซั่นนี้เนี่ยก็คือ Ghost นั่นเองครับผมเป็นตัว Ghost ที่อยู่ในชุดของยมทูตครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยจะพลาดเก็บซีรีส์ตัวละคร Ghost ตัวนี้ไม่ได้เลยนั่นเองเนาะ ของรางวัลอีกชิ้นหนึ่งครับผมที่แจ่มแมวไม่แพ้กันเลยก็คือตัวระเบิดเทอร์ไมต์ผมแต่ไม่ใช่เทอร์ไมต์ธรรมดาเพราะว่าเป็นเทอร์ไมต์ที่มาใน skin ระดับ Legendary ผม อาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้กันเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมีระดับ Legendary ด้วยเนี่ยน่าสนใจของมันเนี่ยยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีกนะในส่วนของ gameplay เดี๋ยวพี่ลิงก็จะมีให้ดูด้วยนะ ในส่วนของถัดมาผมก็จะมีมีดคารัมบิดรายใหม่ที่เข้ากับทีมของตัวปืนโอ้โหบอกเลยว่ามาเป็นจักรกลเลเซอร์แบบเฟี้ยวๆผมสายสะสมนี่คารัมบิดตัวนี้ก็น่าเก็บไม่แพ้กันเลยนะ ตามด้วยเฮลิคอปเตอร์รายใหม่ที่คล้ายกับทีมของตัวปืน อวตารอันใหม่ล่าสุด skin ปืน เอส เค เอส skin ปืนจุดห้าศูนย์ จี เอส charm ของปืนอันนี้ผมก็บอกเลยว่าเข้ากับทีมมันสุดๆไปเลยนะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับผม กับ Calling Card ประจำปืนกระบอกนี้ โดยหลักๆในคลิปนี้เนี่ยพี่ลิงก็จะมารีวิวในส่วนของตัว skin ใหม่ของตัว M สิบสาม ครับผมในส่วนของ gameplay การเล่นของตัว M สิบสาม อันนี้เนี่ยพี่ลิงก็จะทำคลิปแยกไว้ให้ในคลิปหน้านะใครสนใจอยากจะรู้การจัด loadout การเล่นหรือว่าเทคนิคการเล่นเนี่ยก็รอคลิปหน้าได้เลยในสำหรับเจ้าปืน M สิบสาม เอาละก็ได้เวลามาเปิดกันแล้วผมพี่ลิงก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าลองเปิดเล่นๆสัก สี่ห้ารอบผมใช้ ซี พี ไม่เยอะและที่สำคัญใน Lucky Draw นี้เนี่ยของรางวัลเนี่ยค่อนข้างมีน่าสนใจหลายชิ้นมากๆเลยผมเรียกได้ว่าเปิดได้ Thermite Legendary เนี่ยเปิดได้ Karambit เนี่ยเปิดได้จุดห้าศูนย์ จี เอส เนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าโคตรคุ้มเลยในการเปิดนะเพราะแต่ละ skin ในกล่องนี้เนี่ยโคตรสวยนะ แล้วก็ยาวไปรอบที่สามผมใช้หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี พี ด้วยกันโอ้ ครั้งที่สามจะมาเป็นอะไรผมมาเป็นชามตุ้งติ้งแบบเฟี้ยวๆ ครั้งที่สี่แบบต่อเนื่องอย่าหยุดพักเลยผมจังหวะนี้ หรือว่าจะออกของเลยหรือเปล่ามาเป็น เอส เค เอส ครับผม ว้าว มาแบบนี้ผมเหมือนกินมาตุตุยังไงยังไงชอบกวนอยู่นะเนี่ย ครั้งที่ห้าเลยผม ครึ่งทางแล้วเอ้ยมาเป็น calling card พี่ลิงว่าดูทรงเนี่ยดวงพี่ลิงนี่ก็น่าจะเกลือเหมือนเดิมแหละ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะมีคนเนี่ยแคปภาพมาให้พี่ลิงดูผมว่าเอ้ยคาริบิดมาแล้วผมครั้งที่หกกว่าก็ถือว่าออกเร็วอยู่นะ บางคนแคปภาพมาให้พี่ลิงดูผมว่าพี่ครับผมกด สี่ห้า ครั้งได้ หรือว่ากด สอง ครั้งได้เนี่ยโอ้โหดวงดีกันไปไหนเนี่ย แต่ละคนถามจริง อือหือแต่พอมาดูดูตัวเองครับผมเกลือจัดๆเลย แล้วก็เหลืออีกสามชิ้นอย่างรวดเร็ว ชิ้นต่อไปเนี่ย เธอไม้แน่นอน ชัวร์ เธอไหม นั่นไงผมตรงอย่างที่คาดการเอาไว้เลยเฮ้ยแต่ว่าเธอไม้นี่แบบโคตรสวยอะของ Legendary ด้วยผมเป็น Legendary ของเธอไม้ชิ้นแรกนะ แล้วก็เหลืออีกสองอันนะผม อือหือดาวแล้ว Ghost ก่อนแน่เลยว่ะ หรือ เอ สิบสาม เอ้ยมาเป็น Ghost จริงๆด้วยผมว่าก็บอกเลยว่า Ghost นี้ก็แบบชุดยมทูตแบบเฟี้ยวๆ และสำหรับการกดครั้งสุดท้ายผมก็ใช้ ซี พี เนี่ยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ซี พี นั่นเองครับผม มาและในที่สุดเราก็ได้มาแล้วผมกับปืน M สิบสาม ระดับ mythic ครับผม หนึ่งในปืนที่เรียกได้ว่าใน patch ล่าสุดนี้โคตรตะละ โอ พี มากๆ เป็นปืน เอ อาร์ ที่ลั่นโคตรเร็ว แม่นยำและ damage โคตรจัดจ้านนะผม ก็ในส่วน gameplay เดี๋ยวพี่ลิงก็เหมือนเดิมว่าทำคลิปรีวิวในคลิปหน้าให้แยกกันแล้วกันนะ บอกเลยว่า โอ พี จะจัดติด top ห้า แน่นอนสำหรับปืนกระบอกนี้นะ แล้วก็สรุปค่าเสียหายทั้งหมดของผมในการปลดล็อกของตัวปืนแบบเกลือเกลือกรณีที่ครบ สิบ ช่องเนี่ยจะใช้ ซี พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ซี พี ด้วยกันนะผม ใครมี ซี พี ถึงนี้เนี่ยก็ confirm ว่าปลดล็อกตัวปืนได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าใครโชคดีเปิดออกก่อนเนี่ยก็จะลดค่า ซี พี ในการเปิดหาไปได้นะ ก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนในการเปิดด้วยนะ และแน่นอนว่าผมตัวปืนเนี่ยเป็น skin ระดับสูงสุดก็คือ mythic ผมเราสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มในส่วนของตัวเอฟเฟกของตัวปืนได้ โดยใช้ในส่วนของการอัปเกรดของตัว mythic บัตรเนี่ยในการแลกครับผม โอ้โหบอกเลยว่ายังสามารถเพิ่มความสวยงามเข้าไปได้อีกผม แต่ว่าก็ต้องใช้ในส่วนของตัว ซี พี ที่มากขึ้นนะ แต่เอาจริงเนี่ยบอกเลยว่าแค่ตัวปืนเฉยๆเนี่ยก็สวยงามเพียงพอแล้วผม แต่สำหรับคนที่อยากจะให้มันสวยกว่านี้เนี่ยก็แน่นอนว่าการปลดล็อกเพิ่มเนี่ยมันก็ยิ่งได้ในส่วนของเอฟเฟกที่สวยงามมากขึ้น อย่างเช่นเลเวลหนึ่งเนี่ยจะปลดล็อกในส่วนของสติ๊กเกอร์ใหม่ เลเวลสองของผมปรับในส่วนของตรงเอฟเฟกต์ปากระบอกปืนใหม่ผมสังเกตว่าปากกระบอกปืนเนี่ยมันจะดูแบบเป็นอนาคตอนาคตนะผมเป็นเหลี่ยมๆหน่อยล้ำๆเหมือนกับหุ่นยนต์ลำแสง อย่างที่สามผมเอฟเฟกต์ kill ศัตรูได้ยิงศัตรูปุ๊บเนี่ยศัตรูเนี่ยจะตัวแตกครับผมฟิวเป็นกระจกมิติเอ้ยโอ้โหนี่มันปืนข้ามมิติจะชัด เอฟเฟกต์ที่สี่ผมอันนี้เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของแต่งของตัวปืนใหม่ และก็เพิ่มในส่วนของไอเทมกรอบสังหารศัตรูได้ก็บอกเลยว่าโอ้โห โคตรเท่กรอบ เลเวลห้าผมปลดล็อกในส่วนของ charm ใหม่อีกชิ้นหนึ่งเลเวลหกก็ปรับแสงเลเซอร์ใหม่จากตอนแรกเป็นสีเหลืองคราวนี้เนี่ยจะเป็นแสงสีแดงๆเลเวลเจ็ดด้วยผมก็เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ที่ผมที่เหมือนกับยิงศัตรูปุ๊บเนี่ยจะโดนเหมือนกับตัวแท่งคริสตัลมิติเนี่ยประกบทับศัตรูแล้วก็หายไปในทันที แล้วก็เลเวลสุดท้ายผมเลเวลแปดก็จะปลดล็อกในส่วนของของแต่งใหม่เพิ่มเติม แล้วก็ปลดในส่วนของกรอบรูปเฟรม ซึ่งในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยพี่ลิงอาจจะไปกดนอกรอบแล้วกันนะเพราะดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะกดนานพอสมควรผมแต่ว่าเดี๋ยวลองกด survey เล่นๆสักสิบครั้งดูแล้วกันนะแบบเกลือๆสิบครั้งแรกครับผมกดแบบ survey แบบเฟี้ยวๆตุ๊ดๆๆมาแล้วครับโอ้โหสิบ สิบ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ <laughs> อันนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ดวงนี้ผมก็เกิดว่าใครที่ดวงดีเนี่ยก็จะได้สี่สิบบ้างห้าสิบบ้างแปดสิบบ้างผมและในการเปิดเนี่ยสังเกตว่าพอเราเปิดครบจำนวนเมื่อไหร่เนี่ยมันจะได้ในส่วนของโบนัสในการเปิดเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยผมก็เรียกได้ว่าว้าวเอ้ยตานี้ได้ห้าสิบแล้วผมก็สี่สิบมาด้วยอีกสองก็ถือว่าโอเคอยู่ผม บวกกับโบนัสอีกเล็กน้อยตอนกดครั้งที่ยี่สิบได้เพิ่มมาอีกห้าสิบอันโอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็เพียงพอในการปลดล็อกของตัว skin เนี่ยขึ้นมาในเลเวลสามได้แล้วนะ ซึ่งในส่วนนี้ผมเดี๋ยวตัวเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมใช้จ่าย ซี พี ผมพอถึงกำหนดปุ๊บเนี่ยมันจะได้ในส่วนของบัตรอัปเกรดเลเวลของตัวปืนด้วยผมก็เรียกได้ว่าซื้อปืนมาเนี่ย confirm ว่าอย่างน้อยๆเราก็จะมีบัตรอัพเลเวลปืนเนี่ยที่ได้จากตัวกิจกรรมตัวนี้ด้วยนั่นเองนะ และสำหรับโมเดลของตัวปืนภายใน gameplay ผมโอ้โหบอกเลยว่าตัวปืนนี่แบบโมเดลนี่จัดจ้านมากๆเลยผมที่สำคัญ scope ของตัวปืนนี่คือแบบโคตรดี มาแบบเป็น scope พื้นฐานที่เป็น red dot มาให้เลยในทันทีผมเรียกได้ว่าปืนที่มี scope อย่างนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบกันมากๆเลยผมแน่นอน skin ตัวนี้เนี่ยก็ให้ scope ที่โคตรดีมาผมทำให้เราเนี่ยเหมือนกับประหยัดช่องไปได้หนึ่งสล็อตเลยทีเดียวเชียวนะในส่วนของโมเดลการยิงเนี่ยก็บอกเลยว่าแสงปากกระบอกปืนเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะการ reload ก็สังเกตว่าท่า reload เนี่ยเป็นท่าแอนิเมชันใหม่ผมที่มีเพิ่มเติมก็คือทำการดีดในส่วนของ magazine เก่าออกแล้วก็เติม magazine ใหม่เข้ามาโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้มือจับเลยนะอือหือทำไมการเติม magazine นี้มันเท่จังวะเนี่ยปืนอื่นนี่มันไม่เท่ขนาดนี้เลยเนี่ย และสำหรับโมเดล interface เพิ่มเติมผมก็คือในขณะที่เราทำการเล็งซูมเนี่ยมันจะมีในส่วนของจำนวนของตัวลูกกระสุนที่เหลืออยู่ณตอนนั้นด้วยนะก็ทำให้เราเนี่ยรู้จำนวนของลูกกระสุนที่เราเนี่ยทำการยิงอยู่นะก็เรียกได้ว่าเป็นโมเดล interface ที่เพิ่มเข้ามาแบบสวยๆถัดมาในส่วนของท่าวิ่งนะผมอันนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนท่าใหม่เป็นท่ายกปืนถือมือเดียวผมอันนี้ก็เท่ไม่แพ้กันเลย สำหรับเอฟเฟกต์การ kill ของตัวปืนข้างต้นที่ยังไม่ผ่านการอัปเกรดนะผมเมื่อเราทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ยศัตรูจะตัวแตกครับผมกลายเป็นฝุ่นผงหายไปในทันที สำหรับเอฟเฟกต์ของตัวปืนผมเมื่อครบสอง kill เนี่ยตัวปืนจะมีแสงเอฟเฟกต์สีเหลืองๆครับผมและตอนสี่ kill เนี่ยตัวปืนจะเริ่มเปลี่ยนแสงสีเหลืองๆเนี่ยกลายเป็นแสงสีส้มๆและตอนหก kill ผมตัวปืนเนี่ยก็จะกลายเป็นแสงสีแดงเข้มพร้อมกับมีเอฟเฟกต์ที่เหมือนกับมีกรอบพลังงาน barrier เนี่ยอยู่รอบๆตัวปืนก็เรียกได้ว่าว้าว และตอนแปด kill เนี่ยสังเกตว่ากรอบ barrier เนี่ยอันนี้จะเด่นชัดขึ้นผมแล้วก็จะมีเหมือนกับเศษอุกกาบาตเนี่ยปรากฏมารอบๆของตัวปืนผมเป็นเอฟเฟกต์ที่สวยงามสุดๆไปเลยเนาะ โดยในขณะ reload ตัวปืนนะผมตอนเอฟเฟกต์ขั้นนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า อือหือจัดเต็มมากๆเลยนะ ถัดมาในส่วนของเสริมอื่นๆนะผมชิ้นแรกเลยเนี่ยก็คือตัวมีดคาลัมบิดที่เป็นราใหม่เข้ากับทีมของตัวปืนก็แบบเฟี้ยวๆนะ และของชิ้นใหม่อีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันผมก็คือเทอร์ไมต์ในระดับ Legendary โอ้โห ระเบิดคราวนี้มาไม่ธรรมดาผมมาพร้อมกับเหมือนกับเป็นเทคโนโลยีใหม่และที่สำคัญตัวเอฟเฟกต์ของตัวระเบิดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหมือนกันผมปึ้งสังเกตว่าตัวเอฟเฟกต์ของระเบิดเนี่ยพอโยนไปแล้วเนี่ยโหมันจะมีเหมือนกับ สัญลักษณ์ครับผมที่เหมือนกับไฟฟ้าเนี่ยเป็นระเบิดไฟฟ้ากระจายแทนที่จะเป็นตัวระเบิดไฟปกตินะก็เรียกว่าใครที่อยากได้ระเบิดแบบเอฟเฟกต์สวยๆแบบยิงโยนไปปุ๊บมีไฟฟ้ากระจายเต็มๆเนี่ยก็บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็ที่สำคัญเอฟเฟกต์ตอนโดนช็อตเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วยเนาะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน M สิบสาม ในระดับ mythic ครับผมก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ของปืน top meta ได้แบบ easy easy ชิวๆเลยเพราะว่าจากการทดสอบของพี่ลิงเนี่ยขนาดเล่นปืนที่แต่งยังไม่สุดครับผมยังทดสอบไม่เสร็จเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าฆ่าศัตรูนี้แบบ easy มากๆนะด้วย stat ของตัวปืนที่มันดีเยี่ยมอยู่แล้วผมพี่ลิงก็เลยบอกได้ฟันธงเลยว่าตัวปืนนี้เนี่ยติด top meta top ห้า ได้แบบ easy ชิวๆเลยในซีซั่นนี้เลยนั่นเองเนาะโดยใน gameplay ตัวปืนเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่ได้ปลดในส่วนของเอฟเฟกต์อัปเกรดเลยผมนี่ยังไม่ปลดเลยนะตัวปืนพี่ลิงก็ยังมองว่าเอฟเฟกต์เนี่ยคือโคตรอลังการเลยผมนึกสภาพถ้าปลดเอฟเฟกต์เต็มครบแปดช่องเมื่อไหร่นี่คือแบบโอ้โหสุดจริงครับผมแน่นอนว่าเดี๋ยวพี่ลิงก็จะไปปลดแยกในช่วงของการอัพคลิปแยกแล้วกันนะก็ใครอยากรู้เอฟเฟกต์ตัวเต็มของตัวปืนว่าปลดล็อกครบหมดแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยจะอลังการมากขนาดไหนก็รอดูได้เลยในคลิปถัดไปเช่นกันนะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้และเกลือดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว